เดี๋ยวผมจะให้ดูปากกาก่อน ปากกากับเข็มนะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่เครื่องนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะงง เข็มจะไปปากกาจะเป็นลักษณะนี้ เลขข้างล่างคือความลึกของเข็ม ส่วนมากเราปรับใช้คือคือเลขหนึ่งครึ่งหรือสองก็เข้าแล้วมือเรา เข็มจะเป็นลักษณะนี้ ลูกหนึ่งมีหกเข็มยิงได้หกครั้ง อ่าวิธีใช้แล้วก็ถอดฝาออก
อือฮึ
ใส่เข็ม ปิดฝาแล้วยิงได้เลย
อืมครับ
อ่า ที่บอกมีหกเข็มเนาะ ที่ยิงเลยก็คือเข็มแรกที่ใช้จะเป็นเข็มที่หก ครั้งต่อไปคือเข็มที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อือฮึ
วิธีเปลี่ยนเข็มคือให้เราดึงสลักสีขาวตัวนี้ ดึงมาแล้วก็ดึงกลับเป็นเข็มห้า คือเข็มใหม่นะ แล้วก็ยิง ครั้งต่อไปจะใช้ดึงมา ดึงกลับเป็นเข็มสี่แล้วก็ยิง ใช้จนหมดจนถึงเลขหนึ่ง จนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งคือเข็มสุดท้าย เราค่อยถอดทิ้งทีเดียวทั้งลูก ไอ้ลูกที่ใส่ไปเมื่อกี้
อือฮึ
แต่ห้ามถอดทิ้งก่อน ถ้าถอดทิ้งก่อนเสียทันที ต้องให้ถึงเลขหนึ่งก่อน อันนี้ขอย้ำหน่อย ต้องหมดก่อน ต้องถึงเลขหนึ่งก่อนค่อยถอด เพราะไม่ฉะนั้นไอ้ถึงสี่แผ่นรอ
ครับ
ปึ๊บ
อันนี้ถ้าซื้ออย่างนี้
ขึ้นเป็นรูปหยดเลือดคือพร้อมใช้งานเนาะ
อืม
ต้องรอให้ขึ้นรูปหยดเลือดแบบนี้ก่อนนะ เราถึงจะหยด วิธีใช้เราก็เจาะเลย ปึ๊บ เจาะเสร็จได้เลือดแล้วจิ้มกับแผ่นที่เครื่องแบบนี้เลยครับ
อือฮึ
อ่า เราเจาะตรงๆเลยมันจะดูดเข้าเองเต็มแถบสีเหลืองครับ สี่วิเห็นผล
อืม
ห้ามป้ายด้านบนหรือด้านล่าง
ห้าม
เลือดจะไม่เข้า จิ้มตรงๆ เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ดีดแผ่นออกได้เลย
อือฮึ
อันนี้คือทิ้งแผ่น คือเราไม่ต้องเอามือไปจับโดนเลือดดึงออก แค่นี้เองครับผม เสร็จแล้ว
จะได้ไม่ติดเชื้อไง
ใช่
โอเคครับผม
เสร็จก็กดโอเคค้างให้มันโหลดเต็ม เพื่อปิดเครื่อง ถ้าไม่กดก็ได้ ถ้าไม่กดมันก็จะดับเองประมาณนาทีครึ่ง แต่มันจะเปลืองถ่านกว่า
อันนี้ทำความสะอาดก็เช็ดแอลกอฮอล์ปกติแล้วพี่
เช็ดนิ้ว
เช็ดนิ้วอ๋อครับ
ใช่ ใช่
โอเคขอบคุณครับ
แกมันไม่โดนอะไรเลย